3วันเกิดต่อไปนี้นะครับ ดวงแข็ง ดวงแรง มีวาจาสิทธิ์ ห้ามแช่งใครเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นกรรมหนักติดตัวข้ามภพข้ามชาติ แล้วก็ตามชดใช้กันหนักมากนะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะมาเปิดดวงนะครับ 3วันเกิดต่อไปนี้นะครับ ที่ตอนนี้ดวงแข็งดวงแรงมากๆนะครับ ห้ามแช่งใครเด็ดขาดนะครับคือการที่เรามีวาจาสิทธิ์การที่เราดวงชะตาเข้มแข็งขึ้นเนี่ยเราต้องใช้ไปในทางที่ดีนะครับ เช่นอวยพรให้กับตัวเองอวยพรให้คนในครอบครัวของตัวเองนะครับ แล้วมันจะค่อยๆเป็นจริงขึ้นมานะครับ คือบางเรื่องอ่ะเรื่องดีๆอ่ะมันจะเป็นจริงช้ากว่าเรื่องไม่ดีเสมอนะครับ ก็ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะ การเดินขึ้นที่สูงเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยใช่ไหมครับ แต่การที่คุณตกจากที่สูง มันง่ายนิดเดียวแต่การขึ้นที่สูงเนี่ยมันเหนื่อยแน่ๆ ดังนั้นเนี่ยคือถ้าใครที่รู้สึกว่าอยากชีวิตดีขึ้นแล้วมันเหนื่อยก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ คือการที่เราทำความดีเราใช้วาจาของเราเนี่ยไปในทางที่ดีเนี่ยแน่นอนว่าอนาคตชีวิตคุณจะดีขึ้น แต่ว่ามันต้องใช้เวลามันไม่ได้ง่ายนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้ เรียบหรูแน่นอน แต่ว่า มันดีขึ้น การที่มันจะดีขึ้นน่ะมันเหมือนกับการที่เราเดินขึ้นที่สูงเรื่อยๆอะไม่รู้ว่าเคยมีใครเดินขึ้นไม่ว่าจะเป็นขึ้นเขาขึ้นบันไดไปไหว้พระสูงๆไหม คือถ้าเราขึ้นที่สูงเนี่ยมันยาก แต่การที่เราตกลงมากระโดดลงมาจากที่สูงแบบ ให้มันตกลงมาโอ้โฮมันง่ายมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยการทำความดียาก การจะทำความดีแล้วให้เห็นผลลัพธ์เนี่ยยิ่งยาก แต่ถ้าคุณอดทนรอคอยได้เนี่ย คุณจะสุดยอดมากนะครับ แล้วชีวิตหลังจากนั้นของคุณเนี่ยจะสง่างามนะครับ แต่ถ้าคุณใช้คำพูดคุณไปในทางที่ผิดนะครับ กรรมจะติดตามคุณไปถึงชาติหน้านะครับ แล้วก็อาจจะใช้กันไม่หวั่นไม่ไหวเลยทีเดียวนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ คนที่เกิด3วันเกิดต่อไปนี้เนี่ยให้พูดแต่สิ่งดีๆนะครับ ให้ใช้วาจาไปในทางที่ดีเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามิเช่นนั้นเนี่ยกรรมหนักจะตกอยู่กับเรา แต่ถ้าเราพูดดีกรรมดีก็จะตกอยู่ที่เราด้วยนะครับ เริ่มจากวันที่1นะครับ คือคนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ตอนนี้เนี่ยองค์เทพเทวดาที่รักษาประจำตัวเนี่ยมีพลังอำนาจสูงมากนะครับ คือเรียกได้ว่าเทวดาประจำตัวเนี่ยมีอิทธิฤทธิ์แก่กล้านะครับ พูดอะไรหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในช่วงนี้เนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างงดงามนะครับ ดวงชะตาสูงส่ง ดวงชะตามีอำนาจวาสนาบารมีนะครับ ให้เลือกใช้คำพูดที่ดีเท่านั้นกับตัวเองแล้วก็คนรอบตัวนะครับ ถ้าเราไปสาปแช่งใครหรือว่าไปพูดไม่ดีกับใคร หรือไปบั่นทอนกำลังใจของใครกำลังจิตกำลังใจของใครนะครับ ระวังนะครับวาจานั้นจะกลับมาย้อนหลังคุณ แล้วคุณจะโดนกรรมหนักข้ามภพข้ามชาตินะครับ ฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ คิดว่าพูดไปแล้วไม่ดีกับคนอื่นเราอย่าไปพูดนะครับอะไรที่เรารู้สึกว่าเงียบได้เงียบไปนะครับอะไรที่ไม่ดีเนี่ยห้ามพูดเลยพูดได้แต่สิ่งดีๆเท่านั้นนะครับเช่นการให้กำลังใจเพื่อนฝูงให้กำลังใจตัวเองหรือว่าให้กำลังใจ ลูกพี่ลูกน้องนะครับคือแต่บางคนบอกอ้าวเราต้องทำงานน่ะคือเราก็เป็นหัวหน้าคนจะทำไงการติเนี่ยเราไม่ได้ติแบบด่านะอย่างเช่นทำไมมึงโง่จังวะคือเราไม่ได้ติแบบนี้นะครับเราติว่าเฮ้ยที่คุณรู้มาอาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับเราก็ติแบบให้สุภาพนะครับคือแน่นอนแหละว่าการทำงานกันแบบในสังคมของการที่เป็นองค์กรเนี่ยมันอาจจะต้องมีการตำหนิกันบ้างนะครับไม่งั้นเนี่ยผลลัพธ์มันไม่กระเตื้องผมเข้าใจนะก็ติเขาว่าเขาพลาดตรงไหนเช่นเฮ้ยตอนนี้คุณยอดขายน้อยไปนะตอนนี้คุณอาจจะทำงานทำเคสน้อยไปหน่อยนะคุณอาจจะไม่ค่อยละเอียดก็บอกเขานะครับอย่าไปด่าเขาอย่าด่านะครับติก็คือติเพื่อก่ออย่าติเพื่อก่อเนี่ยเราก็ได้กุศลเพราะว่าเราทำให้เขาได้พัฒนาตัวเองขึ้นแต่เขาจะทำไม่ทำนั่นก็เรื่องของเขานะครับแต่อย่าไปด่าเขาอย่าไปแช่งเขานะครับแบบว่าเฮ้ยทำไมมึงโง่จังวะอย่างเงี้ยอย่านะครับบาปกรรมแล้วเราจะไปใช้กรรมข้ามภพข้ามชาติด้วยนะครับ2ครับคือคนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์เนี่ยจริงๆพื้นดวงก็แรงอยู่แล้วนะและยิ่งจรช่วงนี้ก็ยิ่งแรงใหญ่เลยนะครับ จะพูดอะไรเนี่ยพูดแต่สิ่งดีๆนะครับเลือกคำพูดให้ดีนะครับการเป็นคนพูดน้อยดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าโอกาสเสี่ยงที่จะผิดสัจจะบารมีมันก็น้อยลงแต่ว่าเลือกคำพูดคำจาให้ดีๆนะครับจะพูดกับใครเนี่ยก็พูดในสิ่งที่ดีนะครับคนเกิดวันเสาร์เนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่าจากค่าเฉลี่ยที่ผมเจอนะคนรอบตัวหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ คือ เขาจะเป็นคนที่แบบ พูดไม่เยอะอะแต่ถ้าเวลาเขาพูดอะไรสักอย่างอะมันเข้าถึงใจอะมันทัชใจอะทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็ให้พูดไปในทางที่ดีเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับการชมคนอื่น ในอนาคตคุณก็จะได้อานิสงส์จากคำชมนั้นด้วยนะครับสัจจะบารมีนะครับหรือการพูดสิ่งดีๆกับคนอื่นนะครับ ก็บางทีเนี่ยคนเกิดวันเสาร์เนี่ยช่วงนี้เนี่ยถ้าแน่นอนการทำงานในสังคมเนาะมันมีการทำงานแบบลูกพี่ลูกน้องก็ถ้าเขาทำงานได้ไม่ดีเนี่ยให้เราสอนแนะนำว่าให้ใช้เทคนิคการสอนนะครับก็คืออย่างสมมุติเขาทำงานแบบไม่ละเอียดเลยเราก็ลงถ้ามีเวลาเราก็ไปสอนเขาว่าเฮ้ยทำแบบนี้นะทำแบบนี้แบบนี้แต่เราไม่ด่าเราไม่แช่งเราไม่ติ ให้สอนดีที่สุดนะครับได้บุญกุศลด้วยนะครับได้กุศลหลายอย่างเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงนี้แล้วก็วันเกิดที่3ครับคือคนเกิดวันพุธคนที่เกิดวันพุธช่วงนี้ก็ดวงชะตาเข้มแข็งขึ้นมานะครับใครจะพูดอะไรเนี่ยคนเกิดวันพุธเนี่ยเป็นคนใช้คำพูดที่ดีอยู่แล้วนะครับก็อย่าแช่งใครอย่าว่าร้ายคนอื่นอย่าให้ร้ายใคร นะครับ เพราะว่ากรรมติดตัวข้ามภพข้ามชาติเนี่ยไม่ใช่เรื่องสนุกไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ การที่จะข้ามพ้นวัฏสงสารเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ยาวนานมากๆนะและยิ่งช่วงนี้เนี่ยใครที่ดวงขึ้นมีวาจาสิทธิ์เนี่ยให้พูดแต่สิ่งที่ดีเท่านั้น นะครับ ก็คนเกิดวันพุธเนี่ยถ้าต้องทำงานร่วมกับคนอื่นนะครับ ให้พูดเหมือนกับแบบการแชร์ประสบการณ์การแชร์ประสบการณ์เอาหรือการประยุกต์ใช้ประสบการณ์ ถ้าเราไม่มีประสบการณ์ตรงเนี่ยคือแน่นอนแหละว่า บางคนที่ทำงานเนี่ยเอ้าไม่ให้ว่าแล้วจะคือถ้า พนักงานลูกน้องในองค์กรทำงานห่วยทำไงก็แชร์ประสบการณ์นะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่เป็นอย่างนี้นะแล้วก็แก้ไขปรับปรุงตรงนี้ตรงนี้จนมาได้ผลลัพธ์แบบนี้แบบนี้นะครับใช้วิธีการแชร์ประสบการณ์ให้เขา นะครับ ก็ประมาณนี้จะดีที่สุดนะครับ ก็สรุปนะครับ3วันเกิดที่ดวงแข็งดวงดีช่วงนี้ก็คือพฤหัสเสาร์พุธนะครับ อย่าไปสาปแช่งใครซีซัวนะครับ เพราะถ้าคุณสาปแช่งใครซีซัวกรรมหนักข้ามภพข้ามชาติ แต่ถ้าคุณชมคุณอวยพรคนอื่น กรรมดีก็จะติดตามคุณไปข้ามภพข้ามชาติเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเทคนิคการทำงานในองค์กรช่วงนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดวันพฤหัสเนี่ยช่วงนี้ก็ให้ติแบบติเพื่อก่อนะครับว่าก็พูดกันไปตรงๆ แต่อย่าไปด่าเขานะครับเขาทำอะไรไม่ดีก็พูดไปให้เขาไปปรับปรุงตัวเอง ส่วนคนเกิดวันเสาร์เนี่ยก็ให้สอนเขานะครับ ส่วนคนเกิดวันพุธช่วงนี้ให้ใช้วิธีการแชร์ประสบการณ์จะดีที่สุด นะครับ ก็ เลือกเมื่อช่วงไหนที่ดวงแข็งให้เราใช้วาจาให้ดี มันก็จะได้เพิ่มพูนบารมีให้กับตัวเรานะครับ ก็สุดท้ายหากเพื่อนๆท่านใดสนใจเหรียญวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณเสริมดวงก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ หรือใครสนใจคอร์สไพ่ยิปซีขั้นพื้นฐานนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ คลิปนี้ประมาณนี้ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ